มุมมองชาวเวียดนามต่อประเทศไทยที่พูดถึงการไปทำงานไปเรียนไปเติบโตที่ประเทศไทยรายได้ที่เปลี่ยนชีวิตความประทับใจในเมืองไทยและความฝันที่อยากจะเติบโตในประเทศไทยซึ่งผมก็อ่านดูแล้วก็รู้สึกว่านี่เราอยู่ในจุดที่ชาวเวียดนามเขาไว้วางใจเมืองไทยกันมากขนาดนี้เลยเหรอโดยเรื่องนะครับมันเริ่มมาจากการที่ชาวเวียดนามก็สนทนากันนะครับว่าทำไมในตอนนี้ประเทศไทยถึงมีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆเลยในเวียดนามในแง่ของระดับชีวิตผู้คนทั่วๆไปนี่แหละทั้งที่ห้าปีที่แล้วนะครับการสนทนาของคนเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นในทิศทางที่แบบว่าเห็นประเทศเขาเติบโตเขาก็พยายามบรรยายนะครับว่าเห็นชาวเวียดนามก็เห็นว่าประเทศตนเองเติบโตแล้วก็พอไปเปรียบเทียบกับไทยแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกันอยู่เสมอว่าเวียดนามจะแซงไทยตรงนั้นตรงนี้แต่พอเป็นในมุมมองของณปัจจุบันณปีนี้กลับกลายเป็นว่าชาวเวียดนามโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กลับมองว่าการไปใช้ชีวิตการไปเติบโตทั้งไปเรียนไปทำงานโอกาสเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นที่เมืองไทยได้เป็นอะไรที่ดีกว่ามากๆเลยมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรกันก่อนจะรับชมความคิดเห็นนะครับถ้าท่านผู้ชมมองหาเสื้อยืดเสื้อแขนยาวใส่ในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยของเรานะครับก็ต้องแบรนด์ไทยสัญชาติไทยโดยสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอระหว่างรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยได้นะครับโดยมีความเห็นจากหนุ่มเวียดนามคนหนึ่งนะครับเขาใช้ชื่อแอคเคาว่าเฟืองนะผมเรียกเขาว่าเฟืองง่ายๆเลยแล้วกันนะครับคุณเฟืองนี่ครับเขาพยายามบอกนะครับว่าคือในมุมมองของเขานะตอนนี้พอมองไปที่ประเทศไทยแน่นอนว่าเวียดนามน่ะเติบโตนะแต่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดและแซงหน้าคนอื่นๆได้แต่พอเป็นที่ประเทศไทยถ้าใครก็ตามได้ไปทำงานในไทยหรือว่าเริ่มต้นจากไปเรียนที่เมืองไทยก่อนคือในระดับบุคคลยังไงการไปเติบโตที่เมืองไทยมันมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้มากกว่าเวียดนามอยู่แล้วตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือผมเห็นหลายๆคนสามารถเก็บเงินสักก้อนที่ประเทศไทยตั้งแต่เวลาห้าปีหรือสิบปีก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยผมเห็นคนจำนวนไม่น้อยนะพวกเขาก็เริ่มธุรกิจเล็กๆของตนเองในเวียดนามพอกลับมาที่เวียดนามอีกครั้งอย่างผมเองผมก็มีฝันนะถ้าไปที่ประเทศไทยได้ไปทำงานที่เมืองไทยผมจะเก็บเงินสักก้อนมาทำร้านกาแฟเล็กๆในเวียดนามในเมืองของเรานี่แหละคือผมมองว่าการทำงานในเวียดนามมันก็เติบโตอยู่หรอกเราค่อยๆเติบโตไปกับระบบเศรษฐกิจของเราก็ได้ที่กำลังเฟื่องฟูแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราอยากเติบโตมากกว่าคนอื่นๆมันคงหนีไม่พ้นกับโอกาสที่เมืองไทยที่ดีกว่าโอกาสที่เมืองไทยที่ดีกว่าคือระดับรายได้ที่สูงกว่าด้วย ผมนะมองว่ารายได้ที่ประเทศไทยนะเปลี่ยนชีวิตคนเวียดนามได้เลยนะโดยตัวเลขที่เขาพูดมานะครับผมจะตีเป็นเงินไทยให้เลยแล้วกันนะครับจะได้ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับโดยคุณเฟืองนะครับเขาก็เล่าว่าเขาทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในเวียดนามนี่แหละครับคือโรงโรงงานเนี่ยก็ได้ค่าจ้างแค่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับไต่อยู่ประมาณนี้เขาบอก แต่ทีนี้นะครับเขาบอกว่าเขายกตัวอย่างคล้ายๆกันใช้แรงคล้ายๆกันเลยคือคือใช้ความสามารถคล้ายๆกันไม่ใช่อาชีพที่ต้องใช้องค์ความรู้อะไรมากมายไปทำงานโรงงานที่เมืองไทยพูดง่ายๆหรือไปทำงานภาคบริการที่เมืองไทย เขาบอกนะครับว่าเขามีโอกาสได้รับค่าจ้างนะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยก็คือเหมือนค่าแรงขั้นต่ำในเมืองไทยนั่นแหละ และเขาก็บอกนะครับว่าในประเทศไทยคล้ายๆในเวียดนามอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่มันมีงานเยอะนะครับก็มี โอ ที ด้วยมีวันหยุดก็สามารถทำงานเสริมได้ด้วยอีกต่างหากทีนี้นะครับเงินก็ยิ่งเยอะไปกันใหญ่แต่ทีนี้ด้วยความที่ค่าแรงในไทยยังสูงกว่าเวียดนามถ้ามี โอ ที ก็แปลว่ายิ่งได้เงินมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเขาให้ความเห็นนะครับว่า แค่เงินเดือนในไทยเนี่ยไม่ได้แค่เลี้ยงแค่ตนเองนะแต่สามารถเลี้ยงครอบครัวที่อยู่ที่เวียดนามได้ด้วยและนอกจากนั้นขณะเดียวกันยังสามารถวางแผนอนาคตได้ด้วยนี่แหละคือความแตกต่างของระดับรายได้เลยเวียดนามเติบโตก็จริงแต่รายได้ในประเทศไทยยังไงก็สูงกว่าอยู่นะ ทีนี้ความเห็นของคนถัดมาครับบอกว่าคุณลองสังเกตดูไหมว่าสังคมเวียดนามกำลังจะคล้ายๆกับประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาในระดับที่สูงมากขึ้นแต่ความน่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือระบบทุนนิยมมันนำพาไปสู่จุดที่ทุกคนอยากจะมีสิ่งที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆมันก็คล้ายๆกับประเทศอื่นๆเลยในสังคมของการทำงานในประเทศที่พัฒนามากกว่าการแข่งขันก็สูงเวียดนามกำลังเกิดสิ่งนี้มากยิ่งขึ้นจากแต่ก่อนที่เราดีใจกันมากๆแค่ย้อนกลับไปสักห้าปีที่แล้วที่เราสามารถมีโอกาสในการทำงานในประเทศของตนเองมีโรงงานนั่นนี่มาเปิดมากมายเต็มไปหมดมีงานให้ทำอยู่เต็มไปหมดแค่นั้นเราก็ดีใจแล้วแต่พอเวลาผ่านไปนะเราก็พบว่าการทำงานอยู่แบบนั้นนะเราไม่สามารถที่จะไปโดดเด่นกว่าคนอื่นได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ไม่แปลกใจนะที่คนจำนวนไม่น้อยเลือกไปที่เมืองไทยเพราะนั่นคือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วในการที่จะทำระดับรายได้ที่สูงกว่าคนเวียดนามโดยทั่วไป ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าผมนี่แหละอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ผมทำงานที่เมืองไทยอยู่ผมเริ่มจากเรียนที่ประเทศไทยเลยผมนะคิดถึงบ้านเกิดนะแต่พออยู่เมืองไทยไปสักพักผมบอกตามตรงเลยว่า เมืองไทยต่อให้เป็นประเทศที่ชาวเวียดนามมองว่ามีประชากรน้อยกว่าแต่ทำไมผมรู้สึกว่าในประเทศไทยเป็นโลกที่กว้างขึ้นก็ไม่รู้นะตอนอยู่ที่เวียดนามน่ะเรารู้สึกว่าไปที่ไหนก็มีคนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดก็จริงแต่ในประเทศไทยมีพื้นที่อีกเยอะแยะเลยและความหนาแน่นไม่ได้มากมายแต่ขณะเดียวกันคุณจะเหลือเชื่อนะว่าสิ่งที่ผมบอกก็คือผมรู้สึกว่าเมืองไทยเป็นโลกที่กว้างขึ้นมากๆในที่นี้หมายถึงว่าอย่างเช่นใน part ของการทำงานเอง part ของการทำงานในประเทศไทยน่ะกว้างกว่าในเวียดนามมากๆในเวียดนามแน่นอนว่าโดยส่วนใหญ่ณตอนนี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยภาคอุตสาหกรรมการผลิตภาคของการท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามที่กำลังเติบโตกันอยู่คือการทำงานส่วนใหญ่จะไปในทิศทางนั้นแต่มาดูที่ประเทศไทยนะ ประเทศไทยมีรายละเอียดที่ลงไปมากกว่านั้นเราไม่อยากทำงานโรงงานไม่อยากทำงานภาคการผลิตเราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้และนี่เป็นอาชีพที่ผมทำในประเทศไทยผมสามารถทำงานในออฟฟิศได้จากวุฒิปริญญาตรีที่ผมเรียนที่ประเทศไทยนี่แหละผมไม่ได้ทำงานที่โรงงานแบบที่หลายๆคนคิดเอาไว้ผู้คนที่บ้านผมแถวบ้านผมเลยคิดว่าผมไปทำงานโรงงานที่ประเทศไทยแล้วก็ได้ค่าแรงสูงกว่าแน่นอนว่าผมจะทำแบบนั้นก็ได้แต่อาชีพในประเทศไทยมีให้เลือกเยอะกว่าเวียดนามเยอะเลยเยอะจนทำให้หลายๆคนนั้นแทบจะคิดไม่ออกเลยทีเดียวผมมีเพื่อนอีกคนทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมคุณจะเหลือเชื่อมากๆว่าทำรายได้ได้ดีที่ประเทศไทยด้วยแต่ที่เวียดนามผมอธิบายเกี่ยวกับอาชีพนี้ให้กับคนอื่นๆฟังหลายๆคนยังไม่เข้าใจเลยว่ามีอาชีพแบบนี้ไปทำไมอันนี้เขาพูดถึงบริบทสังคมเขาให้ฟังนะครับว่าอาชีพที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องจ้างกันด้วยเหรอหรือว่ามันต้องอยู่ในส่วนไหนของระบบอุตสาหกรรมคือเขาพยายามอธิบายนะครับว่าคนแถวบ้านเขาคิดไม่ออกนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจในในมุมมองในสภาพแวดล้อมของเขาด้วยนะฮะ ขณะที่ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าเทียบกับการทำงานโรงงานกับโรงงานด้วยกัน ผมรู้สึกว่าการทำงานโรงงานในประเทศไทยมีความยืดหยุ่นมากกว่านะ แต่พวกเขามีวัฒนธรรมที่คล้ายญี่ปุ่นในบางอย่าง แต่การทำงานในเมืองไทยนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมชอบมากกว่าเวียดนามด้วยเช่นกัน อย่างเช่นวัฒนธรรมการทำงานที่ยืดหยุ่นมากกว่า ขณะเดียวกันคนไทยดูแฮปปี้ดูมีความสุขนะ ผมก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับในเวียดนามนี่แหละ แต่คนไทยอาจจะเสริมไปมากกว่านั้น อย่างเช่นวัฒนธรรมการทำงานที่มีความสุข หรือในช่วงวันหยุดที่คนไทยมักจะเฉลิมฉลอง ถ้าคุณคิดว่าในเวียดนามในสุดยอดแล้ว ในไทยนะมากกว่านั้นเยอะเลย คนไทยมักจะใช้เงินไปกับการเฉลิมฉลอง นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเมื่อไปถึงประเทศไทย การเฉลิมฉลองในประเทศไทยนั้นมีกันแทบทุกสัปดาห์เลยทีเดียว อันนี้น่าจะหมายถึงว่าการไปพักผ่อนผ่อนคลายนะครับในช่วงวันหยุดอะไรประมาณนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า ผมชอบคนไทยนะ เพื่อนร่วมงานชาวไทยของผม พวกเขาซื้อขนมเค้กเล็กๆมาให้ผมด้วยเมื่อถึงวันเกิดของผม เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ ในเวียดนามผมไม่ได้รับอะไรแบบนั้นเลย แต่ในประเทศไทยเหมือนกับว่าคนไทยให้ความสำคัญกับวันสำคัญของตัวบุคคลมากๆ ผมเลยเชื่อมากๆเลยนะว่าเพื่อนร่วมงานที่อยู่ที่ประเทศไทย พวกเขาใส่ใจวันเกิดของผมด้วยเหรือเนี่ย แต่ในเวียดนามเนี่ยผมไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้เลย อันนี้ก็บรรยายความรู้สึกนะครับว่าไปทำงานที่เมืองไทยมาเนี่ย คนไทยนะครับมีการรวมเงินหรือว่าออกเงินซื้อขนมเค้กมาเซอร์ไพรส์กันด้วย อันนี้คือสิ่งที่เขาประทับใจนะครับ คนนี้ก็เล่าในมุมความประทับใจ ขณะที่ความเห็นในมุมของชาวเวียดนามนะครับที่พูดถึงการไปเยือนที่กรุงเทพครั้งแรกก็มีนะครับ โดยคนที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเขาใช้ชื่อว่าหวาง ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ คุณหวางเนี่ยก็พยายามบรรยายนะครับว่าตอนไปถึงกรุงเทพครั้งแรก ผมนำมาจากจังหวัดเล็กๆในเวียดนามที่อยู่ตอนกลางเลย อันที่จริงผมได้ยินมุมมองที่หลายๆคนพูดถึงกรุงเทพมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ตอนที่ผมอยู่ที่บ้านเกิดของผม หลายๆคนที่เคยไปกรุงเทพมาก่อนหน้านั้นก็จะบอกว่าไปทำงานที่กรุงเทพสิ รายได้สูงกว่ามีงานหลากหลาย อยากทำอะไรก็ทำไม่ชอบอันไหนก็ไม่ต้องทำอันนั้นไปทำอย่างอื่นได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามบรรยายนะครับ โดยในช่วงแรกๆนะครับเขาบอกว่าเขาไปทำงานก่อสร้างในกรุงเทพมหานครนะ โอ้โห เป็นแรงงานเวียดนามในภาคของการก่อสร้างเหรอ เขาบอกนะครับว่า คือในช่วงแรกมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คือเขารู้สึกเหนื่อยกับงานก่อสร้าง แต่เขาสามารถเลือกงานอื่นๆได้ด้วย จนไปถึงมาลงตัวที่งานของร้านอาหารณทุกวันนี้ เขาบอกว่าเห็นด้วยอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ในกรุงเทพรายได้สูงกว่ามากเลย รายได้สูงมากกว่าที่ได้รับในเวียดนามไม่ใช่แค่เกือบสองเท่าแต่ไป สามสี่ เท่าได้เลยในช่วงที่มีลูกค้าเยอะๆและมีโอกาสได้รับทริปเยอะๆ เพราะว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติในไทยเยอะกว่าหรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าในร้านอาหารในช่วงที่เราทำเงินได้มากๆเนี่ยพนักงานเสิร์ฟเองได้เงินเยอะแยะมากมายเพราะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาอย่างมากมายเต็มไปหมดเลย ตรงกันข้ามร้านอาหารในเวียดนามผมคิดว่าแม้แต่ในเมืองใหญ่นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ อาจจะด้วยการที่อาจจะต้องให้บริการคนท้องถิ่นด้วยกันเอง การที่ได้ค่าตอบแทนหรือการได้ทิปก็อาจจะไม่ได้สูงเท่าในเมืองไทยด้วย แต่อย่างไรก็ตามลืมบอกไปว่าพอมาถึงกรุงเทพครั้งแรกผมรู้สึกทึ่งไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี นี่แหละดูเป็นเมืองที่ซับซ้อนนะ ดีแล้วที่ผมไม่ได้ขับรถเอง เพราะไม่เช่นนั้นก็คงจะหลงทางแน่ๆ ถนนหนทางค่อนข้างดูซับซ้อนมากๆ ผมได้แต่มองผ่านแล้วก็สังเกตว่ามันต้องลัดหรือว่าเดินทางต่อไปตรงไหน เมื่อเห็นระบบทางด่วนของพวกเขา รู้สึกว่ามันใหญ่โตและก็สลับซับซ้อน ความรู้สึกเกี่ยวกับกรุงเทพน่ะเหรอ ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆเลยที่ไม่ได้ขับรถเอง ก็นั่นแหละทำให้ผมไม่ต้องหลงในดินแดนที่เหมือนเป็นเขาวงกตที่ทันสมัยแห่งนี้ โดยในเรื่องเกี่ยวกับกรุงเทพเองนะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ โดยความเห็นของชาวเวียดนามคนถัดมานะครับก็บอกว่าตอนไปถึงกรุงเทพครั้งแรกผมตกใจในความพลุกพล่านของความเป็นเมืองหลวง ผมเคยชินนะกับความพลุกพล่านในเวียดนาม แต่ว่าความพลุกพล่านในแบบกรุงเทพก็สร้างความตื่นเต้นให้กับผม เหมือนกับว่าทุกอย่างถูกสลับสับเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์จำนวนมากมายกลายเป็นรถยนต์มากมายเต็มไปหมดแล้วก็ยาวออกไปในช่วงการจราจรที่ติดขัดของกรุงเทพเนี่ยทำให้ผมรู้สึกทึ่งอยู่นะ มันสร้างความตื่นเต้นให้กับผมด้วยจำนวนรถยนต์ที่เยอะ คือเยอะมากๆเลย แต่ขณะเดียวกันผมรู้สึกว่ารถยนต์นั้นก็ต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบเพื่อขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆ พอกลับไปดูที่เวียดนามเมืองของเราอีกครั้งก็รู้สึกว่าบนถนนนั้นมันมีความยุกยิกมากกว่าพวกเขาเป็นพิเศษแฮะ คือเขาก็บอกนะครับว่าประเทศของเขาเนี่ยเวลาที่การจราจรติดขัดนะครับแต่ละคนก็จะหาทางแบบพยายามแทรกไปตามจุดต่างๆของตัวรถให้ได้นะครับ ก็คือด้วยความมอเตอร์ไซค์เยอะนะ แต่พอเป็นที่ประเทศไทยนะครับมีอยู่บ้างเหมือนกันแต่เขาก็บอกว่าด้วยความที่รถยนต์เยอะเนี่ยก็จอดนิ่งกันเลยแล้วก็ค่อยเคลื่อนตัวกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาตื่นเต้นนะครับเมื่อได้เห็น ขณะที่ความเห็นของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็พูดถึงการไปที่ประเทศไทยครั้งแรกแต่ดันไปในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับไปดูกันว่าในความเห็นในมุมมองนี้นะครับเขาให้ความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคือสาวเวียดนามคนนี้นะครับเธอก็บอกว่าเธอตั้งใจที่จะไปประเทศไทยในช่วงกลางเดือนเมษาแต่ว่าอันที่จริงไม่ได้หาข้อมูลเอาไว้ล่วงหน้าว่ามีเทศกาลสงกรานต์รออยู่ข้างหน้าคือด้วยความที่ไม่เคยเดินทางออกไปต่างประเทศเลยนะครับโดยก็ให้ความเห็นนะครับว่าณเวลานั้นเธอรู้สึกว่าตั๋วเครื่องบินทำไมมันราคาสูงจังเลยทำไมการจะไปที่เมืองไทยถึงมีต้นทุนการเดินทางที่สูงขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าไปได้ราคาเท่าไหร่นะครับหรือว่าจองปุบปับหรือเปล่าคือเขาบอกต่อนะครับว่าเราไปรู้ว่าเมื่อไปถึงนั่นคือช่วงเวลาของวันหยุดยาวในประเทศไทย เราไปสำรวจประเทศไทยในวันหยุดยาวอย่างพอดิบพอดีแต่ยอมรับว่าตอนนั้นตอนที่เราเห็นหลังจากออกไปจากสนามบินแล้วก็พบเห็นการสาดน้ำเกิดขึ้นตามพื้นที่ต่างๆของตัวเมืองจากนั้นฉันก็เริ่มได้เห็นโลกอีกใบฉันได้เห็นอุปกรณ์ในการฉีดน้ำที่ผู้คนกำลังถือกันอยู่แล้วก็เดินตามเส้นทางต่างๆของตัวถนนนั่นแหละทำเอาให้ฉันไม่กล้าที่จะลงจากรถเลย ฉันได้แต่นั่งรถแท็กซี่ไปเรื่อยๆแล้วก็สัมผัสบรรยากาศของกรุงเทพแล้วก็จะมาเดินชิมสตรีทฟู้ดหรือไม่ก็ไปที่ห้างสุดหรูของพวกเขาเท่านั้นเพราะว่าความตั้งใจจริงๆของฉันคือต้องการที่จะไปช้อปปิ้งแต่สุดท้ายแล้วณวันช่วงเวลาดังกล่าวฉันก็เริ่มเปิดใจแล้วก็ค่อยๆสนุกไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งเรื่องนี้มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าสิ่งที่คุณเห็นคือสงกรานต์และสงกรานต์น่ะไม่ใช่แค่เทศกาลสาดน้ำนะแต่นั่นน่ะคือเทศกาลที่ทำให้ผู้คนเชื่อมโยงถึงกันได้มากที่สุดฉันอยากให้ในเวียดนามก็มีเทศกาลที่เชื่อมโยงผู้คนระดับนี้สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือถ้าคุณสำรวจทั่วประเทศไทยในช่วงเวลาดังกล่าวคุณจะเห็นว่าสิ่งที่ฉันพูดมาไม่ได้เกินจริงเลยผู้คนน่ะเชื่อมโยงเข้าด้วยกันหมดเลยไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของประเทศพวกเขากำลังทำกิจกรรมในสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน อันนี้ก็พยายามบอกนะครับว่าคือถ้าคุณไปสำรวจทั่วประเทศนะคุณจะเห็นว่าทุกๆคนน่ะมีวิถีชีวิตนะครับที่คล้ายๆกันเลยในช่วงเวลาเทศกาลดังกล่าวของไทย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าครั้งแรกที่ผมเจอสงกรานต์ในประเทศไทยผมก็รู้สึกเช่นนั้นนะผมรู้สึกในมุมที่ว่าถ้าเป็นในเวียดนามใครทำแบบนี้บนถนนเนี่ยก็คงโดนต่อว่าแน่ๆแต่ถ้าว่าในประเทศไทยผมสังเกตว่าที่นี่แทบจะไม่มีใครโกรธกันเลยเหมือนกับว่าเป็นรอยยิ้มและความสนุกสนานไปหมด ผมไม่เชื่อนะว่าในประเทศไทยจะเป็นมิตรมากกว่าหรือว่าดูแฮปปี้มากกว่าเวียดนามอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราก็สัมผัสว่าเวียดนามของเราก็สนุกเหมือนกันแต่พอได้เห็นซีนนี้ในประเทศไทยแล้วผมรู้สึกได้เลยนะว่าผู้คนมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะในช่วงเวลาของวันดังกล่าว ขณะที่ความเห็นอีกคนนะครับก็บอกว่า ผมบอกตามตรงนะว่าผมเจอการสาดน้ำที่ประเทศไทยในช่วงเวลานั้นด้วยเช่นกัน ผมกลับสะดุ้งมากกว่านะผมมีความรู้สึกสะดุ้งไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะความเย็นของน้ำต่างหากผมไม่เคยเดินไปที่สาธารณะแล้วก็โดนน้ำที่มีความเย็นแบบนั้นสาดเข้ามา นั่นเป็นความรู้สึกแรกและเป็นเอกลักษณ์ในการจดจำประเทศไทยจริงๆคือมวลความรู้สึกแบบที่ผมว่ามาน่ะมันต้องไปเจอที่ประเทศไทยเท่านั้นน่ะนะเพราะในประเทศอื่นๆก็คงไม่มีใครทำแบบนั้นกันขณะที่บางคนนะครับเข้ามาบอกว่าแต่ถ้าคุณเคยเดินทางไปลาวหรือในกัมพูชาในช่วงเวลาดังกล่าวก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกันก็ได้ แต่ว่าก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแต่ผมรู้สึกว่าทุกคนในประเทศไทยดูสนุกมากกว่าและดูมีความคึกคักมากกว่าอาจจะเป็นเพราะจำนวนคนผู้คนที่ออกมาร่วมกิจกรรมมากกว่าหรือไม่อันนี้ก็หมายถึงร่วมเทศกาลนั่นแหละครับโดยคนนี้ก็บอกทิ้งท้ายไว้ว่าใช่ผมรู้สึกว่าตอนไปที่ประเทศไทยทุกคนดูสนุกกันจัง ขณะที่ชาวเวียดนามบางคนนะครับก็พูดถึงสงกรานต์ของไทยอีกนะครับก็บอกว่าแต่ประเด็นก็คือสิ่งที่ผมแปลกใจคือน้ำไม่น่าจะใช่แค่น้ำมาสิ คือผมเตรียมใจมาแล้วแหละในช่วงเวลาเทศกาลสงกรานต์ไปที่ประเทศไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าพวกเขาใส่ส่วนผสมอะไรลงไปบ้างแต่น้ำเนี่ยเย็นมากๆเลยผมเคยเจออยู่ดีๆชายชราคนหนึ่งก็เดินมาหาผมแล้วก็น้ำที่อยู่ในขันและมันเย็นมากๆและตอนนั้นชายคนดังกล่าวก็พูดอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วก็ส่งรอยยิ้มให้กับผมผมไม่เข้าใจเลยผมอยากจะบอกว่าผมพูดไทยไม่ได้ช่วยพูดภาษาอังกฤษได้ไหมโดยความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็เข้ามาบอกนะฮะว่าผมคิดว่าถ้าเขาเดินมาหาคุณแล้วก็มาพร้อมขันแล้วก็ ราดน้ำไปบนตัวของคุณเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาน่าจะพูดว่าสุขสันต์วันสงกรานต์นะ น่าจะหมายถึงว่าคล้ายๆกับ Happy New Year อะไรประมาณนั้นนั่นแหละ คือคนนี้ก็พยายามอธิบายนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่ามานะครับก็เป็นในมุมมองของชาวเวียดนามที่พูดถึงเมืองไทยนะครับไล่ไปตั้งแต่การไปทำงาน การไปเรียน การไปใช้ชีวิตที่เมืองไทยว่ามีมุมมองอย่างไร จนไปถึงเรื่องของการเข้ามาในไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นเพิ่มเติมที่ก็ยังพูดถึงเมืองไทยอยู่เหมือนกันนะครับ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบการเล่าในสไตล์ผมนะครับก็มาติดตามกันด้วยนะครับ มารับชมกันต่อในคลิปถัดไปนะ เดี๋ยวมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับ มาเล่ากันต่อในวันถัดไปครับ วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ